นี่อีก ดอกน้อยๆ ดอกนั่นบ่เอา โพดแล้ว โพดแล้ว นี่ แล้วก็นี่อีกเด้อ นี่ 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 โอ้ย มื้อนี้ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid พามาหาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง เข้าป่าเห็ดอีกแล้ว มื้อต่อมื้อบ่เฮ็ดอิหยัง เข้าแต่ป่าเห็ดอย่างเดียวพี่น้อง ตามมาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง ว่าสิได้เห็ดบ่ได้เห็ด สิหมานหรือบ่หมาน ตามมาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง มา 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 โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้ดอกแรกแหกหมาน โอ้ย โอ้ย เบิ่งมีฮอยคนตัด ป๊าด หม่องนี่ นี่ นี่อีก ดอกน้อยๆ ดอกนั่นบ่เอาดอก ปล่อยซะ คัดเอาดอกใหญ่ ขนาดมีคนเข้ามาแล้วเด้นี่ ฮอยคนตัดเนี่ย นี่ พี่น้อง พี่น้อง นี่ แล้วก็อีกดอกหนึ่ง ไป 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 ยังอีกพี่น้องนี่ ขาใหญ่ๆ คนอื่นเขาตัดขาไปเลย เขาตัดขาอันสุดดินเขาเอาไปเลย เขาบ่อันงัดขา มาเกือบทุกมื้อก็ได้ เกือบทุกมื้อ นี่ดอกน้อยๆสองดอกเอาไว้พี่น้อง เอาแต่รุ่นใหญ่ๆแล้ว มื้อนี้ อีก มันเห็นบ่พี่น้องนี่ โอ้ย ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ นี่ เนี่ย ขาใหญ่ๆเนี่ย อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำข่อยบ่ นี่ นี่ ป๊าด ปีนี้ นี่ ปูด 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 ปาด เป็ด เพิ่งสิเข้าป่ามาเด้นี่ พี่น้อง นี่ ทั้งตัดทั้งตาแนมเด้พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง แด่ นี่พี่น้อง มื้อนี้คัดเอาแต่ส่ำนี้เด้อ น้อยๆบ่เอา ปล่อยเขาซะ ให้คนอื่นเก็บมั่ง เอามาให้แม่มา ขอบคุณครับ นี่พี่น้อง สามดอกเฮียงกัน นี่ ครับ เดี๋ยวไปอันจกมาก่อน นี่ เบิ่งแป๊บเดียว แป๊บเดียวจะเต็มตาแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยว เต็มตาหน่อยแล้ว นี่ ดอกนี่งาม อย่างการเก็บเห็ดเนาะ ไผตาดีได้ ตาร้ายก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อเฮาเข้ามาทีหลังเขา ถ้ามันมีอะ บางเทื่อเขาก็บ่เห็นดอก บางเทื่อเขาบ่ได้มามุมนี่จังซี่นะ เก็บเห็ด บางคนก็สิว่า บัดเจ้าของไปคือบ่ได้ บัดเพิ่นไปคือได้ บางคนก็บ่เห็นนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ย น้อง ดอกนี่ เห็นบ่ คนบ่เห็น พุ้นน่ะ คนแนมบ่เห็น ปล่อยจนเฒ่า นี่ มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ เอาได้อยู่เด้นี่พี่น้อง นี่ นี่ เอาได้อยู่ เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาฟองน้ำมันออกนี่ ได้ แล้วก็ดอกนี่ นี่ โอ้ย หนอนเจาะไปเคิ่งแล้วนี่ นี่ก็อ่อนปวกเปียกแล้วพี่น้อง เก็บคืนไว้ ย่างตัดมาวนถนนก่อน มาเอาดอกหลงตาเขาเจ้า โอ้ย แล้วดอกนี่ นี่ ได้บ่ ได้อีก เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดอันเห็ดสวรรค์กินแล้ว นี่ดอกจังซี่ เอาขามันไปเฮ็ดเห็ดสวรรค์ แกะตรงนี้ออก คงสิบ่แกะในป่าดอก สิแกะในบ้าน แล้วก็เอาอันฟองน้ำถิ่มไว้อยู่สวน นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย กะต่าคว่ำ เดี๋ยว เดี๋ยว ตัดก่อนจัง โอ้ย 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 นี่ พี่น้อง กะต่ากะคว่ำ ฟ้าวนำเห็ด นี่ ขา นี่ ได้ เอาโลด นี่ นี่ดอกนี่ แล้วก็ดอกนี่อีก นี่ จังซี่ โอ้ย เห็นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอามาใส่นำกัน ตัดพร้อมกัน นี่ โอ้ย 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 นี่ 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 เฮ้ย โอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้โพดแล้ว โพดแล้วพี่น้อง ถ้าเกิดบ่เห็นมื้อนี้ มื้อหลังมา เกือบเฒ่า เสียโลด มื้ออื่นมาเกือบเฒ่าแล้ว นี่ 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 ปูด นี่ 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 โอ้ย นี่ นี่อีกพี่น้อง นี่ นี่ และอีกสองดอกเห็นอีกแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ย สะออนมานี่ เต็มตาแล้วเด้ นี่ นี่ได้บ่ ขา บ่เอา นี่ อยู่ส้นใต้ฮ่มไม้นี่ นี่ โอ้ย มื้อนี้ สะออน สะออน โพดแล้ว โพดแล้ว นี่ แล้วก็นี่อีกเด้อ นี่ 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 สามดอกมาเป็นครอบครัวเลย พี่น้อง โอ้ย นี่ เห็นบ่ เอาดอกน้อยก่อน โอ้ย สิมานำกันหมด นี่ นี่ นี่อีก โอ้ย ขายาว โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง สุดยอด โพดแล้ว มื้อนี้ นี่ ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ โอ้ย นี่ ป๊าด เดี๋ยว เดี๋ยว แม่นี่สิเอาออกไปตากข้างนอกเนาะ มันหก นี่ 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 ป๊าด โพดแล้ว โพดแล้ว เห็ดป่านี่ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด เสียดาย ขาฟอๆ บ่เอา เอาแต่อันนี้ เสียดาย แต่ว่าอันฟอๆ จังสิเอาไปเฮ็ดอัน เห็ดสวรรค์แซ่บ นี่พี่น้อง นี่ ป๊าด เบิ่ง เต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาแล้ว ป๊าด พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เนาะ มื้อนี้ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย เห็ด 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 อภิมหาเห็ดแล้วมื้อนี้ โพดแล้ว ปีนี้ นี่ ดอกนี่สุดท้ายก็สิไปแล้วพี่น้อง เฮ้ย แต่ว่าถ้าย่างเห็นอีกก็สิเอาอีกอยู่เด้อ ป๊าด เบิ่ง ตัวหนอนเจาะ ถ้าย่างกลับไปเรื่อยๆ เห็นอีกก็สิเก็บอยู่ แต่ว่าย่างออกแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เต็มตา เต็มตาอัดยัดล้นสวดพุ่น โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง คลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานมื้อนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งๆ ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกยอดซับ ยอดการติดตาม ยอดวิวเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า ไปกลับบ้าน เฮ้ย